ร้านนั่งชิลริมหาดวอนที่ซื้อมาแล้วเอาไปนั่งกินตรงข้ามร้านได้เลยค่ะ ที่นั่งยาวเป็นกิโลเลือกได้เลยว่าเราจะนั่งตรงไหนแล้วดื่มแล้วชื่นใจฉ่ำจิตกิมมิคของร้านนี้คือหลอดยาวมากถังอะอยู่แม่สอดแต่หลอดอะยาวไปถึงพัทยาละร้านว่ามินิบาร์นะคะ
คือ แล้ว คือ ชื่อ
อยู่ริมหาดวอนบางแสนเลยมีเมนูให้เลือกเยอะมาก
แล้ว
เป็นหลายสิบราคาน่ารักดีงามสบายกระเป๋าสุดๆ อันที่เป็นถังๆแบบเนี้ยไม่ถึงสองแบงค์แดงนะจ๊ะเครื่องดื่มที่จ่ายน้อยแต่ว่าครื้นเครงมาก
เป็น แล้วดูท็อปปิ้ง
เขาใส่มาให้เยอะสุดๆ feel ถมที่ที่ชอบกินเยลลี่นะคะ
ใคร
รักแน่นี้คือหน้าตาน่ารักมากมี
ถัง
สอง ชั้น สอง layer ฟูฟ้าหวานแหววกรุบกรุบอร่อยด้วยแต่ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วลอกสูตรไม่ได้เลยเพราะว่าเขาใช้ไซรัปของทางร้านโดยเฉพาะ
ชม อร่อย แก
ใครที่อยากสั่งตามนะคะ ก็เปิดคลิปนี้แล้วเอาให้เขาดูแล้วกัน ถังเมื่อกี้ที่สั่งไปตอนแรกคือแบบเด็กๆจิ๋วๆเรากับพี่ต้องก็เลยมาสั่งใหม่ค่ะเอาอีกรอบนี้ก็เลยเอาแบบถังยักษ์ใหญ่บึ้มอลังการโอฬารเขาจะทำให้ถังต่อถังนะสั่งปุ๊บเขาจะเอาเครื่องปั่นลงไปปั่นในน้ำปั๊บคนเลยยิ่งสั่งถังใหญ่อะท็อปปิ้งก็คือยิ่งเยอะอะผลไม้สดแตงโมแอปเปิลส้มเยลลี่เข้าไปอะนอกจากจะอิ่มน้ำแล้วยังอิ่มจากของสารพัดกุ๊กกิ๊กอันนี้ด้วย oh my god ใหญ่มากและคือหนักเด้อแล้วหลอดอะมันมีความจำเป็นอะไรที่ต้องยาวขนาดนี้หรือว่ากลุ่มลูกค้าหลักเขาคือยีราฟมันต้องคอยาวเท่านั้นนั่นถึงดูดหลอดอันนี้แล้วแบบพอดีใครที่ไม่ต้องการครื้นเครงนะคะ
เรา รอบ คือ ทุก ผล กิน โอ้ แก หรือ คือมัน ส่วน
ก็สั่งเป็นน้ำปั่นแบบธรรมดาได้น้ำถังอันนี้เราจะกินแบบหลอดหรือว่าตักแบ่งก็ได้มีแก้วแบ่งเอาไว้ให้ด้วยแต่ว่าเราลืมใช้กินกันอยู่ดีๆพี่คนขายพี่คนปั่นพี่พ่อค้าเขาก็เอาอะไรไม่รู้มาให้นางบอกว่ามันคือ
ไอ้นะ เขา นั่ง นาง
minibar bubble bomb ขายที่ร้านนางเท่านั้นใครอยากกินก็ต้องมาที่หาดวอนบางแสนหลายรสชาติให้เลือกด้านนอกก็จะเป็น
มี มี
feel feel เยลลี่ส่วนด้านในก็คืออึบเข้มปัดไรว่าจะ
ส่วน
pure หรือเปล่านะ เพราะว่าร้อนท้องเลยตอนแรกอ่ะมันจะเป็นลูกเยลลี่กลมๆใช่ปะเวลากินคือต้องกระดกเข้าไปทั้งลูกเข้าไปอยู่ในปากปั๊บมันแตกเป็นเครื่องดื่มที่เลิศอยู่กินแล้วสนุกเร็วดีที่เราไปกินอ่ะชื่อว่ามินิบาร์นะคะ
คือ เวลา พอมัน ปุ๊บ ร้าน
อยู่ตรงข้ามตำถาดหาดวอนแถวตลาดวรรณปาร์คที่มาเที่ยวบางแสนหาดวอนนะคะ
แถว ใคร
ต้องไปกินกดติดตามกดไลค์กด
ฝาก
save กดแชร์แท็กเพื่อนแล้วตามไปโลด